หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดพอดีก็สรุปผลงานปลารวมวันนี้ก็ยี่สก4แต้ม ปลานิล1
ไม่บอก
นะครับ ลำที่เราใช้วันนี้ก็เป็นลำดินแดงครับ เบ็ดวันนี้เราก็อยู่ที่เบอร์2ชิ้น เบ็ดเราก็ ใช้เบา ปลาเก็ต ผมหน่อย ครับก็ลงไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันนะครับ นี่ครับ งานยี่สกนะครับลำตีนแตกของเราจะทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามรับชม ฝั่งโน้นอีก2นายนะครับได้ไปแล้ว1แต้ม ผลงานของลำตีนแตกเหมือนกันนะครับโอเครอติดตามรับชม ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พบกับช่องเหยื่อเบา fishing thailand นะครับวันนี้ก็มาพบกับงานปลาเก็ต ก็วันนี้ ถึงหมายก็เที่ยงแล้ว ก็น่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ 10:40 นะครับวันนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มางานปลาเก็ตด้วยนะครับก็เป็น หมายบ่อล้างนะครับบ่อล้างก็ ปลาธรรมชาตินะครับปลาเข้ามาแบบน้ำท่วมนะครับ ก็มาใส่ ตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ดูแลอะไรนะครับก็แต่เป็นบ่อมีเจ้าของนะครับ ก็ เข้ามาต้องขออนุญาตก่อนนะครับสำหรับหมายนี้ วันนี้เราก็มาร่วมที่คุณน้องเต้นะ โอเคครับนี่วันนี้เรามาตกปลายี่สก ที่ชโดเป็น1คันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองมาติดตามรับชมว่าจะมีผลงานอะไรให้เรา รับชมกันหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไงฝากติดตามผลงานของลำตีนแตก หัวเชื้อปลาเก็ตว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับโอเค
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดพอดี หมดจริงดิ นี่ดูหมดจริงนี่ หมดจริงหมดตะปูนเลย ลากลอกหมดตะปูน หมูตั้งกล้อง มาแจ้งกันเลยตัวแรก มัน ของเชียร์กระแจ้งครับ ของยังรู้ วางพื้นเลยอ่ะ เลี้ยงยังลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยววางได้เดี๋ยวใกล้ๆกัน ฮะ เดี๋ยวมือกล้องค่อยเอากล้องไปวาง หลุดที่ไหนแล้ว เรียกกล้องตั้ง วัดที่ไหน พวกกันโลตั้ง40ต้องประคองหน่อย
โลเท่าไหร่นะ20เนี่ยเต้
40คุยกันแล้ว ตรงนู้นนะ30เดี๋ยวมาแก้ข้างบน <laughs> นี่ก่อนมานี่ก่อน เอากล้องก่อนดิ โอเค มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหตัวนี้น่าจะใช้5-6 โลได้นะเนี่ย5 โล 6 โลต้องมีครับตัวนี้ใหญ่มาก ก็กินเบ็ดเบอร์ 10ตัวนี้กินเบ็ดเบอร์ 10ตาย นี่ครับเบ็ดเบอร์ 10ครับเบ็ดตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ครับเบ็ดเบอร์ 10รถถัง เมืองสิงห์บุรี ก็กิน ลำตีนแตกของเรานะครับ ทำงาน โอ้ย ได้ผลครับได้ผลเอาตรงนี้ เราต้องมีโอเคลำตีนแตก แดกปากมันโอเค
Nice.
โอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับเดี๋ยว เก็บเป็ดกันครับแกะเบ็ดกัน ครับ เดี๋ยวเราปั้นเหยื่อครับตัวที่กินเมื่อกี้ก็โอ้โหลากสุดๆครับ เอ็นหมดหลอดพอดี หมดตั้งกล้องครับกล้อง แบตหมดพอดี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ฝั่งนู้น2แต้มครับฝั่งนี้1แต้มแล้วครับตีตรงข้ามกัน ก็ตีแค่นี้นะครับเบ็ดตัวเดียว แล้วก็เหยาะหัวเชื้อหน่อย หัวเชื้อตัวนี้สำหรับงานยี่สกได้ผลเกินคาด ก็เดี๋ยวรอลุ้นเรื่อยๆนะครับ มีเวลาแค่ครึ่งวัน ก็ยี่สกธรรมชาตินะครับเป็นหมายป่า หมายบ่อล้างนะครับ ก็มีช่องน้อยๆนะครับ เราก็ตีประมาณครึ่งบ่อ ก็น้ำลึกประมาณสัก เมตรกว่าได้เมตร ไม่ลึกมากนะครับกำลังสวย กำลังเหมาะกับงานยี่สก ก็ถือว่าโอเคนะครับสายสวย ตะกั่วอยู่ที่10 กรัม เอ็นอยู่ที่30 ปอนด์ ลอกเบ็ดครับวันนี้งานโหดๆ เราก็ตั้งเอ็นให้ตึงไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอ ลุ้นต่อครับ เรื่องสอง กินป่าวะ เอ็นย่อนเอ็นย่อนกินย้อนไงวะ ฮะ เนี่ยเอ็นย่อนวะ ไม่รู้ ยังไม่ถึง มันย้อนเอ็นย่อน ไม่ใช่ ปลาเล็ก ปลาอะไรไม่รู้น่ะ เหมือนปลานิลว่ะ ไม่ปลานิลก็ปลาอะไรทักอย่างอ่ะ ปลานิลว่ะ เป็นโลเลย ฮะ อะไร ได้อยู่เป็นโลว่ะ ลองวัดใจ ลองวัดใจดูโอ้โห โอ้ยปลานิลใหญ่ ครับโอ้ปลานิลใหญ่โอเคตามต่อครับ สวยงาม แกะเลย ปลานิลเข้าแล้ว
เย้เฮ้
ครับผู้ช่วยเราทำงานแล้วครับปลานิลก็ได้เติมนะครับ แต้มแรกสำหรับวันนี้นะครับปลานิล ก็พอได้เรื่องครับ เชื้อหัวเชื้อเราทำงานครับ โอเค
Nope.
ปลานิลเริ่มเข้าแล้ว เรื่อง มาแล้วครับสองคนฝั่งกันโน้นย้ายทิน ร้อนจัดครับ แบบมาสองแต้มเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าใหญ่หรือเปล่า เหยื่อตัวเดียวกันนะครับลำตีนแตกของเรา ครับดูครับ ทีมงานของเรา พายเรือกลับหลังครับ ไม่น่าเชื่อเขาทำได้ ไม่ธรรมดานะครับ ย้ายทินแล้วครับร้อนครับอยู่ไม่ได้ สองแต้มนะครับฝั่งโน้นเดี๋ยวมาดูปลาครับใหญ่เปล่า ผลงานของรำตีนแตกเหมือนกัน มาครับ มารับชมกันนะครับ ช่วยยกอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยสายใหญ่ครับสายใหญ่อยู่ วันนี้โก้เลยครับวันนี้3แต้มแล้วนะครับโอ้โห
อะไรใคร
เป็นไปได้ นี่ครับ
เรียกดึงรถ
ตอนแรกนึกว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ไหนได้นักตกปลาครับ
นี่
โอ้โห
อุ้ยยกไม่ไหว
ผลงานของอะไรครับ
ลำตีนแตก
ลำตีนแตกครับโอ้ยทำงานอีกแล้วฝั่งนู้น
Oh my god.
ตอนนี้ร้อนจัดครับมารวมตัวกันครับ โอ้ยโอเคครับสวยงาม ตอนนี้บวก3แล้วนะครับยี่สกวันนี้ดูเดือดเลือดพล่าน ติดตามต่ออีกหน่อยครับ เอาให้ครบโลให้ได้ครับวันนี้ โอเคครับ
ถัง200 ลิตร6ถัง
เฮ้ย
หน้าสามพี่โนกต้องสามแล้ว
มือกล้องมาหน่อยดิใครวะ
ตอนเนี้ยน่ะต้องหวดแล้วพี่เดี๋ยวมันเข้าใน
น่าจะปนิน
ฮะ
เอาเอา
น่าจะปนิน
เอาดิ เอาดิ
เอาไหม
รออะไรครับ
<laughs>
รออะไรครับ นั่นแน่
ไม่นีนแล้ว
ติดวะ
ไม่นีนแล้ว
เอาสินั่นแน่
ยีโศกแล้วอย่างเงี้ยดูแล้วเนี่ย
อืม
ยีโศกไหม
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วป่ะแหละ
ไม่รู้
อ้าว
กูจะเป็นนินแบบตอนแรกแป๊บเดียว
ไง นินก็โลคว่าเลย ป่าใหญ่เนี่ยนะไม่ใช่ป่านินหรอก ป่าอะไรวะ ยีโซก โถปะถัง
พูดไปทาง
อืม
นี่ก็ตัวไม่ใหญ่หรอกประมาณ 5-6 โล
เฮ้ย ใหญ่หรือว่าทำไมกินนิ่มวะ
อย่ามาเลยอยู่นู่นดีกว่าเชื่อดิ
พื้นนี้เข้าไม่ได้
โอ้โหขาดอีกแล้ว กระชากสีเดีย
เข้าไม่ได้
โอ้โห ขาดอีกแล้ว
พื้นนี้เข้าไม่ได้
เซ็งจัง
อืมมีเข้าไม่ได้เข้าได้เป็นวันๆด้วย
ขาด
ลูกน้องไม่อยู่ดิ
เป็ดอา อย่าดู
ออน
อ่อนจริงๆ แล้วครับ สุดท้ายก่อนมืด เบ็ดใหญ่ กำลังรอจังหวะอยู่ กำลังรอจังหวะอยู่ วานหันกล้องอันนู้นมาด้วย
อะไรสด
บอกหลุดขาดหลุดขาดครับ นี่กำลัง
อุ้ยใหญ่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  ตัวนี้ใหญ่
เรื่องครับ ตบตูด
5 โลต้องเกินตัวนี้เนี่ยใหญ่จัง
โอ้
สี่
4-5 โลต้องมี
สี่ใหญ่ยกเออยกอย่างนั้น เอ้ยอันนี้ใหญ่ว่ะ ห้า
ครับตัวนี้ประมาณกิโลครับ
โอ้ เขี้ยว6 โล
วับ
Wow.
ลำตีนแตกแดกปักมันเอา แต้มที่สี่ตัวนี้นะครับให้เมียน้อยครับ นี่ครับก็กินเบ็ดเบอร์ 10นะครับ ดูครับ ริมปาก กล้องถ่ายนะครับ นี่ครับ จะครับลำตีนแตกของเราทำงานครับ แต้มที่สี่ กำลังจะเก็บเบ็ดพอดี โอเคครับไปตามชม ครับก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับเก็บเบ็ดนะครับก็สรุปผลงานวันนี้4แต้มครับเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับปลารวม ว่าน้ำหนักเท่าไหร่โอเค ก็สรุปผลงานปลารวมวันนี้ก็ยี่สก4แต้ม ปลานิล1โอเคครับ
เย้เฮ้
ครับก็สรุปผลงานวันนี้ก็น่าจะได้ พอสมควรครับ วันนี้ก็ ถือซะว่ามีเวลาครึ่งวัน สำหรับใหม่นี้ กดไป4นะครับ ถือว่าหลุดไปตัวหนึ่งของผม ถือว่าหลุดไปตัวแล้วก็ได้2ปลานิล1ของน้าสุได้2ก็โอเคอยู่ครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าโอเคลำติดแตกของเราทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ และโอ้โหเชื้อปลาเก็ตของเราก็ยัง ทำงานได้ดีนะครับ โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอฝากช่องเหยื่อเบา fishing thailand ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ